สวัสดีครับ MCFORD ครับ ก็เข้าใกล้กันมาแล้วนะครับสำหรับ การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งที่จะเริ่ม เปิดฤดูกาลนะครับในอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทุกทีมก็กำลังเตรียมความพร้อมครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันแล้ว เช่นเดียวกับทีมสวาทแคทครับนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ที่ ต้องบอกว่าตอนนี้น่าจะมีความพร้อมใกล้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสำหรับทีม ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันไทยลีกหนึ่งในปีนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นการ comeback กลับมาเล่นไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมโคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเช็คตำแหน่งกันหน่อยว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีใครกันบ้างที่ ถูกส่งชื่อนะครับ แล้วก็เซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมรวมถึง การต่อสัญญานะครับกับผู้เล่นชุดเดิมนะฮะมีใครกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ในส่วนของผู้รักษาประตูกันเลย ปีนี้ส่งชื่อทั้งหมด น่าจะเป็นสี่คนครับสำหรับในส่วนของตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็น่ายังจะเป็นเจ้าเบียร์ครับธนชัยหนูลาดซึ่งจะสวมเสื้อหมายเลขเดิมนะครับสามสิบหก แล้วก็จะมีมือสองเป็นหมายเลขหนึ่งครับพชรพงษ์ปทุมมานี่ก็จะบอกว่าเป็นลูกเม่าของโคราชที่แท้จริงอีกคนหนึ่งนะครับไปเก็บประสบการณ์ ในหลายๆทีมมาแล้วนะครับก็พร้อมที่จะแย่งชิงมือหนึ่งกับทางธนชัยนะครับแล้วก็ยังมี อีกสองคนครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็น ณรงค์ศักดิ์เนื้อวงศานะครับกับสรวิทย์ศรีฟ้าที่เป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับก็ยังเข้าแคมป์ร่วมฝึกซ้อมกับทีมอยู่ก็คาดว่าทั้งสองคนก็น่าจะถูกส่งชื่อนะครับการเล่นในไทยลีกหนึ่งในปีนี้ด้วย ขยับขึ้นมา ในส่วนของตำแหน่งกองหลังกันบ้างครับ เริ่มจากเอา เซนเตอร์ก่อนนะในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ย ก็ยังจะมีณัฐพงษ์สาริยาครับกัปตันทีมยืนเป็นกำลังหลักนะครับส่วนจะจับคู่ใคร ถ้าเอานับเฉพาะในตำแหน่งเซนเตอร์เลยนะที่เคย เห็นแล้วก็ เล่นมาเนี่ยนะครับจะมีทั้งนิกแอนเซลครับที่ ถูก import เข้ามาใหม่จากออสเตรเลียนะครับจากสโมสรอเดเลดยูไนเต็ดนะครับ มี อันโตนิโอ แสนใจรักนะครับนี่ก็เพิ่งถูกเซ็นเข้ามาเช่นเดียวกับทางลีครับผู้เล่น สัญชาติเกาหลีใต้นะครับที่เล่นให้กับทางสุพรรณและก็เกษตรศาสตร์ล่าสุดนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ยืนได้ก็วัชรินทร์เนื่องพระแก้วนะครับอันนี้ก็เป็นผู้เล่นเดิมจากชุดไทยลีกสอง แล้วก็ยังจะมี ณรงค์ศักดิ์ เพชรนอกครับนะกองหลังดาวรุ่งจากราชสีมาวิทยาลัยอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับเป็นตัวเสริมให้กับทีมนะครับ อันเนี้ย คู่เซนเตอร์สำหรับผมนะผมมองว่าณัฐพงษ์น่าจะได้ยืนกับนิกแอนเซลก่อนนะครับ ซึ่งปีนี้โคราชเนี่ยส่งผู้เล่นต่างชาติณปัจจุบันนะมีเกคูล่ามีเดวิสัน มีเดนิส มูเรโลที่แบบเป็นต่างชาติที่ตามกฎไทยลีกจะส่งได้ห้าลงได้สามนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวได้อีกสองนะครับส่งส่งชื่อได้ทั้งหมดห้าคนนะในแต่ละแมตช์แล้วก็รวมถึงทั้งฤดูกาลด้วยนะครับ คราวนี้ตอนนี้มันมีต่างชาติที่เป็นต่างชาติแท้ๆเนี่ยสามคนส่วนในรายของนิกแอนเซลกับลีเนี่ย อ่ามันจะถูกนับเป็นโควต้าเอเชียซึ่งเอเชียเนี่ยสามารถลงได้คนเดียวส่งชื่อได้คนเดียวแล้วก็ลงได้คนเดียวผมเลยเข้าใจว่าทางนิกแอนเซลเนี่ยน่าจะถูกส่งลงในฐานะโควต้าฟุตบอลต่างชาติซึ่งจริงๆมันก็จะถ้าถ้านับอย่างนั้นมันก็จะเหลืออีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับที่ยังขาดอยู่ส่วนในรายของโควต้าอาเซียนเนี่ย หลังจากผมเช็คล่าสุดแล้วเนี่ยคาดว่าในเลกแรกน่าจะยังไม่มีนะครับในส่วนของผู้เล่นชาวต่างชาติที่เป็นโควต้าอาโควต้าอาเซียนนะครับคราวนี้พออย่างนั้นปุ๊บเนี่ย นิกถ้าจะใช้นิก อืมลงในโควต้าต่างชาติหรือโควต้าเอเชียอันนี้ผมพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่า สมมติว่าเราเราใช้ต่างชาติแดนหน้าสามคนเลยใช่ไหมนิกเนี่ยจะสามารถลงได้ไหมถ้าลงได้มันก็จะเป็นในโควต้าอาเซียนเออขอโทษขอโทษในโควต้าเอเชียนะครับซึ่งผมผมพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ยังไม่ได้เดี๋ยวถ้าได้ไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแล้วกัน นะครับส่วนทางแบ็กซ้ายก็จะมีธนิสรครับแบ็กรูปหล่อที่ยืมตัวมาจากบุรีรัมย์ยืนปักหลักเป็นน่าจะเป็นตัวจริงแหละนะครับแต่ว่าในส่วนของเอาที่เคยเล่นมาในตำแหน่งเนี้ยวัชรินทร์เนื่องพระแก้วก็เคยขยับไปยืนประดิษฐิชัยเพิ่มก็เคยเล่น รวมถึงสุภวิทย์ล่มโพพักที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เคยลงมาเล่นในตำแหน่งนี้ก็เป็นทางธนินปอดแก้วนะครับก็น่าจะ พอขยับสับเปลี่ยนกันได้ส่วนแบ็คขวาเนี่ยหลักๆก็จะมีสองคนคือสุภวิทย์ล่มโพพักที่เป็นแบ็คแบ็คแบบแบ็คแบ็คสไตล์แบ็คขึ้นลงสุดอะนะครับอยู่ริมเส้นส่วนวรภพทวีสุขก็ยืนได้แต่ว่าเจ้าตัวสามารถ invert เข้ามาเล่นข้างในได้ด้วยนะครับในกรณีที่แบบต้องปรับในรูปแบบแท็กติกต่างๆอะนะ นะครับก็แนวรับจะมีประมาณนี้ส่วนแผงกองกลางที่เอากองกลางแบบ ในระบบ สี่ สาม สาม จะใช้กองกลางตัวรับสองคนเนี่ย ตอนนี้มีอยู่สี่คน นะครับที่ ที่เป็นกองกลางแท้ๆเลยนะจะมี ณัฐวุฒิเจริญบุตรนะครับ มีสมเกียรติคุณมี มีวิรวัฒน์จิรภักดิ์ศิริแล้วก็ตัวใหม่ที่เข้ามาอย่างณัฐนันท์เบี้ยสำลิดนะครับก็ ในสายตาผมถ้าตัวหลักเลยเนี่ยณัฐนันท์น่าจะได้ยืนเป็นตัวหลักนะครับส่วนจะประกบคู่กับใครก็คงต้องอยู่ที่รูปแบบการเล่นในแต่ละแมตช์นั้นๆนะครับทั้งณัฐวุฒิก็เล่นได้วิรวัฒน์ก็เล่นได้รวมถึงสมเกียรติก็เล่นได้ แล้วก็สมเกียรติสามารถขยับไปยืนเป็นกองกลางตัวบนได้ด้วยนะครับเช่นเดียวกับทางวีรวัฒน์กันนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอดูแผน ส่วนในแผงเกมรุกนะครับเอาปีกริมเส้นก่อนริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ย เล่นได้หลายคนครับทั้งธนินปอดแก้วทั้งพินวัฒน์ผลสว่าง อนุรักษ์มุ่งดีที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแต่ว่าตัวที่น่าจะได้ยินเป็นตัวหลักเนี่ยน่าจะเป็นทางสยามแยบนะครับที่เป็นริมเส้นฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเก๊กฮูล่านะครับเล่นในตำแหน่งเดิมตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงพินวัฒน์นี่ก็เล่นได้กองกลาง ใช้คำว่ากองกลางตัวรุกหรือหน้าต่ำฟอร์นายนะครับ เล่นได้ทั้งเดวิสันเนี่ยจองตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็รัฐศาสตร์บางสูงเนินนะนี่ก็เล่นได้นะครับ คราวนี้หน้าเป้าตอนนี้ที่เห็นเนี่ยหลักๆเลยจะมีอยู่สัก สองถึงสาม คนนะครับเดนิสบูเดโลน่าจะได้ยืนเป็นตัวหลัก พีรพัฒน์ นะครับพีรพัฒน์ก็น่าจะ เล่นในตำแหน่งหน้าเป้าเดิมนะครับรวมถึงอนุรักษ์มุ่งดีที่ถูกเซ็นเข้ามาใหม่นี่ก็ตอนเล่นให้กับอุบลคุณพัฒน์ก็เล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดยี่สิบแปดคนนะครับถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยผม อยากได้เพิ่มอีกสักสองคนให้ทีมมันมีขนาดใหญ่ขึ้นหน่อยเพื่อที่จะแบบเปิดตัวเลือกในการในการ สลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นอ่ะนะครับอีกสักสองคนนะขนาดทีมประมาณสามสิบคนสำหรับทีมหนึ่งเนี่ยผมว่า น่าจะกำลังดีนะครับเช่นเดียวกับ ไม่เช่นเดียวกับที่ทาง บี จี เปิดมาสามสิบสองคนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณสามสิบกว่าคนนะของ บี จี นะครับตอนนี้โคราชมียี่สิบแปด นะแต่ว่า ก็ต้องดูนะครับว่าจะมีเพิ่มไหมอีกสักหนึ่งหรือสองคนเพื่อแบบขยายทีมให้ให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับ คราวนี้ส่วนของผู้เล่นโควต้าอาเซียนอ่ะมัน อ่าก็มีส่งโปรไฟล์มีอะไรมาบ้างแต่คือ ไม่ได้ดีกว่าที่มีอยู่แล้วก็ ค่าเหนื่อยก็ค่อนข้างที่จะแพงกว่าตัวไทย นะครับก็เลยทำให้ตรงนี้น่าจะยังไม่ต้องใช้นะครับอาจจะใช้ตัวไทยที่มีก่อนแล้วเดี๋ยวเลขสองก็ค่อยขยับขยายกันอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันอีกครั้งนะครับซึ่งโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยเดี๋ยววันนี้ที่ผมลงคลิปน่าจะช่วงเย็นเนี้ยอุ่นเครื่องกับสารคาม นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบกรกฎาคมวันเสาร์อุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์นะครับก็เดี๋ยวจะมี จำหน่ายบัตรการเข้าชมในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ ถ่ายทอดสดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าทั้งทั้งสองทีมเนี่ยอยากให้ แข่งขันในรูปแบบปิดนะครับมันอาจจะแบบให้แฟนบอลเข้าไปดูได้แต่ว่าไม่ถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรารอทางสโมสรแจ้งอีกทีแล้วกัน นะครับแล้วก็มีไปอุ่นเครื่องกับเมืองทองวันที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็วันที่สามสิงหาน่าจะเป็นอุ่นเครื่องแมตช์สุดท้ายที่เราจะเจอกับท่าเรือที่สนามแปดสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันว่าพอใจกับขนาดทีมที่มีตอนนี้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าอยากได้ใครเพิ่มเพิ่มในตำแหน่งไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับเผื่อทีมงานสตาฟโค้ชมาเห็นแล้วอาจจะได้แบบไปขยายความไป เอ่อขออนุมัติงบเพิ่ม <laughs> เพื่อเติมขนาดทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับรวมถึงวันเปิดตัวด้วยก็จะเป็น เอ่อเหมือนที่พี่โตพูดไว้ประธานโตพูดไว้วันที่หกสิงหาซึ่งเป็นวันธรรมดานะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย หาฮอไม่ได้นะครับตอนนี้ทั้งทั้งห้างใหญ่ที่มีในโคราชนะ นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับในสิ่งที่อยากจะบอกกับทีมงานสตาฟโค้ชด้วยนะครับชอบตรงไหนขาดตรงไหนอยากเติมตรงไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย